วันนี้มาดูข้อสอบเข้ามหนึ่งโรงเรียนจุฬาภรณ์กันนะครับนะอามาดูโจทย์นะครับ โจทย์ให้รูปนี้มาเลยนะครับ แล้วก็ถามว่ามุมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเป็นเท่าไหร่ นะใครรู้แล้วนะครับตอบมาได้เลยนะครับใครยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมาดูครูเฉลยนะครับนะอ่ะมาดูเลยนะครับ คราวนี้ต้องถามก่อนว่ามุมภายในรูปสามเหลี่ยมเป็นเท่าไหร่ลูกนะมุมภายในรูปสามเหลี่ยมเป็นกี่องศานะตรงนี้นะตอนหนึ่งรูปนะครับ มุมภายในจะเป็นเท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะจำไว้นะครับ รูปสามเหลี่ยมนะจะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา คราวนี้ข้อนี้เนี่ยครูก็จะสมมติอย่างนี้ลูกมุมภายในตรงนี้เนี่ยไอ้รูปตรงกลางเนี่ยครูจะให้ตรงนี้เป็น x เป็น y แล้วก็เป็น z นะครับคราวนี้มุมที่ตรงข้ามกันค่าจะต้องทำไมกันขนาดจะต้องเท่ากันเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็น x ด้วยแล้วก็เป็น y ด้วยแล้วก็เป็น z ด้วยนะครับเพราะมันตรงกันตรงข้ามกันทั้งหมดนะครับคราวนี้เวลาเราทำเนี่ยนะครับมุมรูปสามเหลี่ยมที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันมีกี่รูปนะครับก็มีหนึ่งรูปสองรูปแล้วก็สามรูปแสดงว่ามุมที่เท่าไหร่นะครับมุมที่หนึ่งนะบวกสองบวกตัว x นะแล้วก็บวกกับอ่าแรกนะบวกกับมุมตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นสามบวกสี่บวก y สามบวกสี่บวก y แล้วก็รูปสุดท้ายเนี่ยก็คือรูปนี้นะครับก็คือเท่าไหร่บวกกับห้าบวกหกบวกกับ z นะครับนะตรงนี้บวกกันจะต้องเท่ากับเท่าไหร่ลูกสามรูปนี้เลยนะก็จะแต่ละรูปมันกี่องศานะลูกหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหมแต่ละอันเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบก็สามคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบโอเคคราวนี้ครูก็จัดรูปใหม่นะเอาตรงนี้มานะครับเอาตรงนี้มานะครับ เฉพาะตรงนี้นะ เนี่ยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมาไว้ด้วยกันก็กลายเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่นะครับบวกห้าแล้วก็บวกหกมาไว้ด้วยกัน นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่ลูก x y z ก็ไว้ด้วยกัน x บวก y บวกกับ z ซึ่งตรงนี้บวกกันสามคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากับห้าร้อยสี่สิบองศานะครับมาลองคูณดูนะตรงนี้นะครับเท่ากับห้าร้อยสี่สิบองศานะคราวนี้เรารู้อยู่แล้วว่า x บวก y บวก z เนี่ยมันคือมุมภายในตรงนี้ถูกต้องไหมครับนะก็คือแสดงว่าตรงนี้เป็นกี่องศาเลยนะตรงนี้มุมภายในรูปนี้ก็คือเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาด้วยนะก็แสดงว่ามุมหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าแล้วก็บวกกับหกเนี่ยจะต้องเท่ากับนะครับตรงนี้นะ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าตรงนี้นะมันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกต้องไหมครับนะเพราะเป็นมุมภายในรูปสามเหลี่ยมก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ห้าร้อยสี่สิบลบหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นลบกันแล้วจะตอบเท่าไหร่ลูกเท่ากับสามร้อยหกสิบองศาตอบข้อนี้เลยเข้าใจไหมครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูว่าครูเฟิร์สจะเอาข้อสอบอะไรมาสอนต่อไป